สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงอ่านที่ภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่มิถุนจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเป็นประในภพปัตตนิ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองหุ้นส่วน ดาวเป็นประคุณจะเห็นประโยชน์ของผู้อื่นสำคัญกว่าตนเองเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่น เอาใจใส่ สำหรับคนอื่นมากกว่านะ คนที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วก็จะเอาใจคู่ยอมคู่ คุณเป็นคนเป็นคนยุติธรรม ทำอะไรตรงไปตรงมาอาจทำให้ถูกเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพื่อนพี่น้อง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบความรักโดยบังเอิญ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ Page of Wands เดือนนี้เหมือนคุณกำลังมีความสนุกสนาน มีเรื่องตื่นเต้นใหม่ๆ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ แม้กระทั่งได้เริ่มงานใหม่ บางคนก็อาจกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางไปดูงานไปศึกษาต่อ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีดาวการงานยังเป็นยังเป็นเกษตรในภพการงาน เรื่องการงานของคุณยังมีความมั่นคงลงตัวที่ผ่านมาถ้าการงานยังไม่เรียบร้อยยังค้างค้างอยู่นะ คุณใช้โอกาสนี้สะสางการงานให้สำเร็จเรียบร้อยเอาให้จบ เพราะว่าเป็นเวลาที่คุณจะมีความสำเร็จเรื่องงานผลงานจะออกมาดี บางท่านก็ได้เริ่มธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง วันที่หนึ่งมกราดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศเข้าภพมรณะคุณที่ทำงานมีลูกน้องก็อาจจะปวดหัวหน่อยนะ ลูกน้องเวียนเข้าเวียนออก ทำให้หน้าที่การงานของคุณหยุดชะงักไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ไม่ราบรื่น หรือลูกน้องไม่ได้ลาออกแต่ลูกน้องสร้างเรื่องปวดหัวสร้างปัญหาจุกจิกวุ่นวายให้คุณต้องตามแก้ ดีไม่ดีก็พาเสียเงิน บุตรหลานบริวารไปสร้างหนี้ให้คุณต้องตามชดใช้ ถ้าคุณมีการขยายธุรกิจการงานหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนดีกว่า แต่ถ้าจะลงทุนหรือว่าขยายกิจการในประเทศก็ควรจะใช้ความรอบคอบ วันที่ สิบห้า มกราดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะเข้าภพมรณะ สหัชชะหมายถึงการเดินทางระยะใกล้ มรณะหมายถึงการเดินทางระยะไกล คุณก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลถือว่าถูกกับดวง ถ้าสหัชชะหมายถึงเพื่อนพี่น้อง มีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากสูญเสียนะ การเจ็บป่วยหรือว่าการจากไปของเพื่อนพี่น้อง บางคนไม่ได้สูญเสียแต่ว่าเพื่อนพี่น้องก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้ หรือว่านำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ ระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความ อังคารเจ้าเรือนอริเองก็ไปอยู่ในภพวินาศ แล้วมีเกตอยู่ในภพอริเนี่ย คบใครต้อง เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะ คบหาใครต้องระวัง คนใกล้ตัวจะหักหลังหรือว่าถูกหลอกถูกโกง ถูกหลอกให้ไปลงทุนเนี่ยเงินต้นก็ไม่ได้คืนนะ เรียกว่าทุนก็หายกำไรก็หด วันที่ ยี่สิบห้า มกราดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศเข้าภพสุภะ คุณที่เคยมีปัญหาเรื่องบุตรหลานบริวาร หรือว่าลูกน้องในที่ทำงานจะดีขึ้นเลยนะ ลูกน้องบริวารก็ทำงานช่วยงานคุณสนับสนุนคุณมากขึ้น บุตรหลานบริวารของคุณอาจจะจบการศึกษาให้ชื่นใจ บุตรหลานนำโชคลาภมาให้หรือมีโชคลาภลอย ดวงดาวเหมาะกับธุรกิจการงานที่ต้องติดต่อเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ กับแดนไกลจะประสบความสำเร็จ ได้รับผลจากได้ลาภผลจากการติดต่อทางไกลนะ แล้ววันเดียวกันเกตเองก็เข้าพบปุตตะ มีโชคได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่สิบดาบ หน้าไพ่นี่เตือนคุณเลยนะว่าระวังการถูกหักหลัง ระวังการถูกทรยศนะ รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆนะ คบหาใครระวังด้วย ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาผิดหวัง หรือว่าทำให้คุณ คือเบื่อหน่ายแล้วตัดสินใจลาออกจากงานแบบกระทันหันก็ได้ด้วย ในด้านการเงิน ศุกร์เจ้าเรือนปุตตะแล้วก็อาทิตย์นะ เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยจะร่วมเสาแล้วเล็งภพการเงิน ด้านดีคือคุณจะมีรายได้จากการใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางในการในการหาเงิน ใช้ทักษะใช้พรสวรรค์ที่คุณมีในการหาลาภผลรายได้ แต่ว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะก็ยังเล็งการเงินของคุณอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างหนักหนาสำหรับชาวมิถุนอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคนใกล้ชิดใกล้ตัวเบียดบัง ต้องไปช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องที่เจ็บไข้ไม่สบายหรือเขาติดขัดเรื่องเงิน จังหวะที่การเงินของคุณจะดีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะ ยี่สิบห้า มกราก็คือดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะเข้าภพสุภะ การเงินของคุณจะก้าวหน้า ขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา อังคารเจ้าเรือนลาภะที่อยู่ในภพวินาศแล้วราหูสุภะอยู่ในภพลาภะนี่มีโชคจากการเสี่ยงนะ ราหูเขาเป็นเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว คุณมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้เงินแบบง่ายๆได้เงินฟลุกๆหรือว่าได้เงินจากการชนะคดีคุณที่ทำธุรกรรมทางด้านการเงินคืออยากจะกู้เงินนะไม่ว่าจะซื้อบ้านหรือว่ามาลงทุนมีโอกาสที่จะได้เป็นหนี้สมใจ ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่เจ็ดดาบ ในการลงทุน ค่อนข้างสอดคล้องกับราศีจักรนะคือระวังคนใกล้ตัวที่จะมาชักชวนคุณไปลงทุนแล้วก็เอาเปรียบคุณโดนโกงโดนหลอกจะลงทุนอะไรต้องรอบคอบโดยเฉพาะพวกที่ลงทุนน้อยๆระยะสั้นๆแล้วได้เงินตอบแทนสูงๆอันนี้ยิ่งต้องระวังนะ ในเรื่องของความรักพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเกษตรในภพการงานคนรักคู่ครองยังดีนะมั่นคงแต่ว่าเขา มุ่งมั่นอยู่ในเรื่องของการงานนะถามว่าเอาใจใส่ความรับผิดชอบครอบครัวไหมยังดีอยู่แต่บางทีเนี่ย ความที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในภพมรณะดาวศุกร์เป็นดาวของความรักมันละเลยเรื่องของเล็กๆน้อยๆแต่ในภาพรวมภาพใหญ่เขายังดูแลเอาใจใส่ดีอยู่นะรับผิดชอบดีอยู่แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องโรแมนติกที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูกระชุ่มกระชวยเนี่ยมันมันห่างเหินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณดูเบื่อเบื่อเซ็งๆไปบ้างนะคนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักในแวดวงการทำงานของคุณหรือว่าพบรักต่างแดนคนที่เข้ามาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอันนี้ได้ ไพ่ยิปซีประจำความรักได้ไพ่หกถ้วย ดูเหมือนคุณจะฝังใจอยู่กับความรักครั้งเก่าอยู่นะยังรอ ไม่สนใจไม่เปิดโอกาสสำหรับคนใหม่เลย แต่ในเมื่อคุณรอมานานก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลับไปสานสัมพันธ์กับคนรักเก่าส่วนคนที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วก็พยายามสร้างบรรยากาศนะประทับคือเรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นใกล้ปีใหม่แล้วชักชวนกันไปเปลี่ยนบรรยากาศไปท่องเที่ยวไปทำบุญ ความรักความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า